สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแลงๆสวัสดีตอนเย็นๆสวัสดีตอนค่ำๆสวัสดีตอนมืดๆครับมื้อนี้เฮ็ดงานมาแล้วมาหยังติมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงครับมื้อนี้ได้เมนูหยัง ไปชมครับพี่น้อง มา อะไร มาไปช่วยไปคุณแม่โอ้ยมือกล้อง เมนูหยังนี่พี่น้องฮู้บ่ครับ กะเพราหมูสับใส่ ปลาหมึกพี่น้องเต็มถาดอาญาเลยเบิ่งไงเด้อ โอ้ยเดี๋ยวปลาหมึกมากครับ เป็นตาแซ่บครับครับพี่น้องเบิ่งชมแย่งนำกันเด้อครับ มันต้องเฮ็ด มันต้องเฮ็ดแบบนี้เลยครับพี่น้อง กะเพรา เด็ดไปแล้วครับกะเพราบ้านๆเลยครับมื้อนี้เพิ่นมีน้ำใจได้มาครับเพิ่นให้มา ขอบคุณนะครับฝากขอบคุณไปทางนี้ด้วยเผื่อเจอขอบคุณมากๆครับ อ่าผัดต่อครับพี่น้อง ย่านลูกไส้บ่อิ่มครับใส่เต็มกระทะอาญาเลย อืมแนวกินแลงครับมื้อนี้ บรรยากาศดี อืมได้แนวมาเฮ็ดครับจากตลาดหมูบดครับ หมูสับสับไปแล้วพี่น้องกับปลาหมึกใหญ่ต้องได้ใส่เต็มถาดเลยพี่น้องน้ำเหี่ยกระจายจักหน่อยครับแซ่บๆยามแลงนำกัน มันปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆเลยครับพี่น้องใส่มันปานนี้ล่ะครับมันยังเต็มคำดี โอ้มันบ่มันบ่ได้สับ อ่าขัวมึงว่าแม่นเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันตอนใหญ่ ลูกชายเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นกินหลายหนวดมันครับพี่น้องโอ้หนวดใหม่ๆเลยนี่เบิ่ง แต่แซ่บคักครับเอาผัดต่อไปเบิ่งฮ้อนๆเต็มกระทะ จูนพูนเลยพี่น้อง เร่งไฟขึ้นให้มันสุกเดือดฟดบุ๋งๆเลยครับมื้อนี้ กับข้าว ผัดกะเพราปลาหมึกหมูสับกันครับ
กำลังทำกับข้าวค่ะ กับข้าวค่ะ
อย่าตอแหลครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาเนาะครับค่ำแลงมาก็เฮ็ดกับข้าวกินกันแซ่บๆฮ้อนๆ
ขอลากันด้วยค่ะ
ครับ ได้อิหยังกินก็เอามาเบิ่งมาแยงนำกันครับ เฮาก็เน้นใส่พริกแห้งนะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้ ชอบครับเฮ็ดให้อาหารเฮานี่มีรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น โอ้ยสวยงามบ่ครับพี่น้องน่ารับประทานบ่ครับฝากเบิ่งฝากแยงแหน่ ปรุงรสหยังเรียบร้อยแล้วเด้ครับพี่น้อง เหลือแต่ให้เนื้อเปื่อยๆ อ่า ให้ปลาหมึกสุก ก็สามารถเอากะเพรามาใส่แล้วก็รับประทานได้เลยครับผม ยังเข้มข้นไม่พอครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงไปเพิ่มไปอีกนิดนึงครับ ซอสหอย เพิ่ม เพิ่มความหวานใส่อีกจักหน่อยครับพี่น้อง อืม น้ำตาล ก็ใส่น้ำหลายๆจักหน่อยครับมื้อนี้เพราะว่าลูกสาวกับลูกชายชอบเอาน้ำมาราดข้าวเจ้ากิน อ่า แซ่บแล้วพี่น้องมาที่นี่ขั้นตอนสุดท้าย กะเพราโรยหน้าครับ บ่แม่นครับพี่น้อง กะเพราโรยลงไปในถาดในกระทะครับ อันนี้เป็นกะเพราบ้านครับพี่น้อง เบิ่งจากใบก็รู้ครับ มันจะให้รสชาติกลิ่นนี่หอมมากยิ่งขึ้น เป็นกะเพราบ้านๆเฮาเลย โอ้ย บรรยากาศ รสชาติหอมเข้าดังฮวนเลยพี่น้อง อาหารแลงกินนำกันมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นำครับพี่น้อง เอาความอร่อยมาฝาก โอ้ย หอนๆนำกัน อดบ่ได้ครับพี่น้อง มันต้องจัดจักหน่อยครับ อืม หนวดครับ ใส่ลงหนวดมาเลยครับ หนวดบักใหญ่เลยนี่พี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ หาแนวห้องก่อนอย่ามันเหี่ย อุ้ย อุ้ย หอมหุยเลยครับ ป๊าด มาหากินแลงนำกันแซ่บๆเด้อครับ อืม อื้อหือ